แบ่งชำระค่าแรกเข้าสองงวดที่แต่เดิมกำหนดใน ที โอ อาร์ ว่าต้องกำหนดงวดเดียวต้องจ่ายงวดเดียวนะฮะ
อืม อืม
ไม่ได้สามารถแบ่งชำระได้แล้วก็มีค่าชำระแรกเข้า
ค่ะ
ไม่น้อยกว่า สี่ร้อยแปดสิบสองล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท
ค่ะ
กรมธนารักษ์ก็ชี้แจงอย่างนี้ว่าเหตุที่เขาต้องแบ่งเนี่ยก็เพราะว่า ในการประชุมครั้งที่เจ็ดมีการพิจารณาให้วงสยามก่อสร้างแบ่งได้สองงวดครั้งที่หนึ่ง ห้าร้อยแปดสิบ ล้านหรือคิดเป็นร้อยละสี่สิบในวันลงนามสัญญากับครั้งที่สอง
ค่ะ
แปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านหรือร้อยละหกสิบกำหนดให้ชำระเมื่อรับโอนท่อส่งน้ำเรียบร้อยยกเว้นกรณีการรับโอนท่อส่งน้ำในวันเดียวกับการลงนามสัญญาต้องจ่ายค่าแรกเข้าเพื่อทำสัญญาสองงวดพร้อมกันเขาบอกว่าที่ต้องแบ่งก็เพราะว่ากรมธนารักษ์เพิ่งได้ข้อมูลว่าอาจเกิดปัญหาการส่งมอบล่าช้าจาก East Water จึงพิจารณาเรื่องแบ่งชำระและส่งรายละเอียดให้อัยการตรวจสอบแล้วยืนยันว่าไม่ได้ทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบในการประมูลแต่อย่างใด
อืม ค่ะ
ทีนี้พอตุลาการศาลปกครองถามต่อว่าแล้วโครงการไหนบ้างล่ะที่ธนารักษ์อนุมัติให้แบ่งชำระค่าแรกเข้าตั้งแต่วันทำสัญญา
เคยมีไหม มีโครงการไหนไหม?
ธนารักษ์บอกก็นี่แหละเป็นโครงการแรกเพราะกฎกระทรวงมันเพิ่งออกมาใหม่เมื่อปีหกสี่โครงการอื่นที่ใกล้เคียงกันก็คือสนามกอล์ฟบางพระซึ่งกำหนดไว้
อ้อ
ที โอ อาร์ แล้วด้วยตั้งแต่แรกว่าผ่อนจ่ายได้แต่ไม่ได้ดำเนินการต่อจนแล้วเสร็จเพราะว่ามีปัญหาแบงก์การันตีปลอม ทีนี้ข้อที่สามนะครับประเด็นที่บอกว่าเอ๊ะมติครม.ให้อำนาจกรมธนารักษ์ดำเนินการประมูลท่อส่งน้ำ
อืม
อี อี ซี ได้ทั้งทั้งที่เดิมอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของ East Water ซึ่งมีการประปาส่วนภูมิภาคและการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเป็นผู้ถือหุ้นหลักกรมธนารักษ์ก็เลยชี้แจงว่าจากมติครม.ปีสามสิบห้าที่ก่อตั้ง
ค่ะ
East Water ต่อมาปีสามสิบเก้าเห็นชอบให้ East Water พ้นจากความเป็นรัฐวิสาหกิจแล้วจึงต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติร่วมลงทุนและพระราชบัญญัติที่ราชพัสดุ
ค่ะ
ส่วนมติครม.ปีสี่สิบสามในการอนุมัติให้ East Water ทำสัญญาเช่าท่อน้ำหนองปลาไหลหนองค้อโดยไม่ต้องประมูลตามพรบร่วมลงทุนปีสามสิบห้าก็ถือเป็นแนวนโยบายที่ต้องไม่ขัดกับกฎหมายในปัจจุบันด้วยอย่างไรก็ตาม
ค่ะ
ปัจจุบันยังไม่มีมติครม.ใดๆเพิ่มเติมนะครับ
อืม
ทีนี้มาฟังฝั่งวงสยามกันบ้าง
อืม
วงสยามเขาบอกอย่างนี้บอกว่า คุณอนุฤทธิ์เกิดสินชัยกรรมการผู้จัดการบอกว่าเอ๊ะ กรณีที่วงสยามขอผ่อนชำระอย่างที่เมื่อกี้ศาลถามกรมธนารักษ์เนี่ย
สองงวดเนี่ยค่ะ ค่ะ
วงสยามเนี่ยเขาบอกว่า กรณีนี้ระบุไว้ชัดเจนว่าถ้าบริษัทได้ลงนามสัญญาและบริหารโครงการก่อให้เกิดรายได้ณวันที่เข้าบริหารโครงการ
อืม
บริษัทจะจ่ายให้เต็มจำนวนเลย เข้าใจนะ
อืมอา จ่ายก้อนเดียวตู้มเลย
คือเขายอมจ่ายเต็มจำนวนเลย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ค่ะ
ถ้าเขาได้เข้าเซ็นสัญญาแล้วก็พร้อมได้รับบริหารโครงการในวันนั้นเลย
ก็คือได้รับมอบโอนทรัพย์สินมาทุกอย่างพร้อม
อ่า ฮะแต่กรณีนี้เนี่ยยี่สิบสามกุมภาพันธ์หกสี่ผู้ฟ้องคดีขอศาลคุ้มครองชั่วคราวและศาลมีการยกคำร้องส่วนคดีหลักยังมีการเก็บไว้พิจารณา
อื
จากเดิมบริษัทจะลงนามในเดือนมีนาคมแต่ปรากฏว่าไม่ได้มีทีท่าในการจะรับมอบพื้นที่ไง
ค่ะ หมายถึง East Water ใช่ไหม?
อ่าเขาอะวงสยามอะเขาก็ไม่ได้มีทีท่าว่าเขาจะได้รับมอบพื้นที่มาทำการในเดือนตุลาคมทำให้เขาอะตัดสินใจทำหนังสือข้อตกลงสองแบบ
เออ เออ ค่ะ อืม
กรมธนารักษ์ก็เห็นชอบตามข้อเสนอที่ยื่นไปคือถ้าเขาได้วันนั้นแล้วสามารถบริหารจัดการวันนั้นแบบที่หนึ่งนะเขาจ่ายเต็มจำนวน
อา ค่ะ อืม
กับแบบที่สอง ถ้าเขาไม่ได้รับวันนั้นขอแบ่งจ่ายเป็นสองงวดอ่าไปฟังดูครับ
อืม
กรณีหนึ่งกรณีที่ลงนามสัญญาเนี่ย เราจ่ายเงินล่วงหน้าหรือจ่ายมัดจำไม่ใช่ผ่อนชำระ เราจ่ายคุณเอาเงินไปใช้ก่อนนะ ทั้งที่ผมเองยังไม่มีสิทธิบริหาร สิทธิบริหารเนี่ยเกิดเมื่อว่าส่งมอบ เพราะนั้นเราก็ต้องจ่ายไปก่อนแปดร้อยห้าสิบล้านถ้าอีกสักสองเดือนผมได้รับมอบขึ้นมาไอ้แปดร้อยห้าสิบล้านเนี่ยผมเสียดอกเบี้ย ผมเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะฮะพูดให้เข้าใจนี่ไม่ใช่การผ่อนชำระหรือแบ่งชำระ เป็นการชำระล่วงหน้าเหมือนกับการซื้อคอนโดอ่ะคอนโดกำลังสร้างเอ๊ะคอนโดนี้สวยดีนะอ่ะไปทำสัญญา ซื้อขายกัน ก็ก็มีการมัดจำสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพอคอนโดสร้างเสร็จมีการตรวจรอบมอบทรัพย์สินผมก็จ่ายส่วนที่เหลือมันเข้าเคสนี้นะครับ แต่มันไม่ใช่เป็นการผ่อนชำระเช่นแบบเหมือนกับการ ซื้อรถยนต์ โอ้โหได้ทรัพย์สินมาแล้วแล้วต้องไปผ่อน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 อันนี้ผมยังไม่ได้ทรัพย์สินครับ อันนี้จะถือว่าเป็นผ่อนชำระไม่ได้ ก็เป็นการจ่ายเงินล่วงหน้าหรือมัดจำ
อันนี้สองงวดนะส่วนอีกข้อหนึ่งก็กรณีที่สังคมมองว่าวงสยามชนะประมูลครั้งนี้สร้างโอกาสทางธุรกิจเพราะ
ค่ะ
East Water เขาวางระบบวางท่อส่งน้ำไว้แล้ววงสยามมาถึงชุบมือเปิบเลยไม่ได้ลงทุนคุณอนุทินบอกว่าเฮ้ยโครงการนี้
อืม อืม อา
East Water ไม่ได้วางระบบท่อส่งน้ำนะท่อทั้งหมดเนี่ยเป็นของกรมธนารักษ์วางไว้แล้วท่อแขนงส่วนใหญ่ผู้ใช้น้ำก็เป็นผู้ลงทุนวางระบบเองมีเพียงท่อแขนง
อืม ค่ะ
สองสาม เส้นเท่านั้นที่ East Water วางระบบ
ค่ะ
ซึ่งบริษัทได้มีการเตรียมความพร้อมในการวางท่อทดแทนส่วนนี้ไว้แล้วจึงไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน
ค่ะ ส่วนความคืบหน้าการไต่สวนและแนวทางการดำเนินการในอนาคตนะ หากศาลยังมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว ไม่ให้มีการลงนามเซ็นสัญญาล่ะ คุณอนุฤทธิ์ให้ความเห็นบอกว่า ก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลปกครอง แต่ส่วนตัวมองว่าเอกสารที่วงสยามได้ยื่นอุทธรณ์คำสั่งคุ้มครองชั่วคราว ค่อนข้างมีความชัดเจนและมั่นใจว่าศาลปกครองจะเข้าใจในประเด็นที่ชี้แจงที่บริษัทนำเสนอต่อศาลค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราก็คิดจำนวนเงินความเสียหายในของเราแต่ละวันไปแล้วนะฮะ เราถ้าหากคดีที่ออกมาขึ้นมาเนี่ยถ้าเราจะผลเป็นอย่างไรเนี่ยไม่ว่าแพ้หรือชนะ แม้กระทั่งชนะเราก็ต้องเรียกค่าเสียหาย เพราะตอนนี้เรา เราก็เริ่มดำเนินการอะไรเนี่ยเราก็มีค่าใช้จ่ายในการลงทุนไปเรียบร้อยแล้วบางหลายส่วนนะพฤติกรรมใครที่เป็นคนประวิงเวลาในการอะไรลงนามสัญญาอะไรอย่างเงี้ยฮะ เราต้องดูบทตัวบทกฎหมายทีว่าเราจะ เอ่อ เรียกค่าเสียหายกับ กับ ผู้ฟ้องคดีหรือกรมธนารักษ์เราต้องไปดูข้อกฎหมายทีว่าอะไรที่เราฟ้องได้อะไรที่เราฟ้องไม่ได้นะครับ แต่ไม่ได้ยืนยันจะฟ้อง เราเราจะฟ้องเรียกค่าเสียหายผู้ฟ้องคดีนะฮะเรายังไม่ได้ พูดไปนะ จะไปอีกทีว่าเรามีเหตุไหมที่จะต้องเรียกร้องถ้าเราไม่มีเหตุเราก็ไม่ได้ฟ้องเรียกค่าเสียหายจากเขา
อ่ะนี่ก็คือความครบถ้วนของข้อมูลได้ฟังทั้งกรมธนารักษ์ทั้งฝ่ายของวงสยามแล้วแต่ดีที่สุดครับทุกฝ่ายควรรอผลคำพิพากษาศาลปกครองในการวินิจฉัยคำร้องต่างๆผู้เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกรมธนารักษ์ก็ทำหน้าที่ในการจัดส่งเอกสารหลักฐานเพื่อประกอบการพิจารณาของศาลปกครองให้ครบถ้วนโดยเร็วทุกอย่างมันจะได้กระจ่างสักทีเนาะอ่ะ
ค่ะ วงสยาม ค่ะ ใช่ ตามขั้นตอนนะเดี๋ยว
เดี๋ยวเราพักกันก่อนไหมคุณเล็กอ่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ มาติดตามประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจกันต่อค่ะ